เกิดเป็น mix method เข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะเมื่อเรามองเห็นภาษาวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีท้องถิ่นต่างๆเนี่ยมันจะยิงเข้าไปสู่สถานที่จุดกำเนิดของวัฒนธรรมนั้นทันที นั่นก็คือ เราเรียกว่าอะไรคะศาสนสถานโบราณสถาน
ค่ะ
เข้ามา แล้วตอนนี้แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะมามีส่วนหนึ่งในการ support หรือส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ในยุคโบราณ ในยุคสมัยเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว
อือฮึ
เพราะหนึ่งต้องขออนุญาตต้องขอไอ้นั่นต้องขอไอ้นี่มากมายหลากหลายเหลือเกิน
ค่ะค่ะ
แต่สมัยแต่ก่อนเราจะต้องจัดอยู่ข้างนอกโบราณสถานอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่พอมาทุกวันนี้เริ่มอะลุ่มอล่วยให้สามารถเข้ามาจัดข้างในได้
ค่ะ อืม
ซึ่งทุกวันนี้เรายังถือว่ากฎหมายเรานี่ก็ยังเห็นถึงสถานการณ์ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงแล้วก็การอะลุ่มอล่วยหรือเขาเรียกว่าการยืดหยุ่นให้อย่างเช่นเราเห็นถึงปราสาทพนมรุ้ง
ยังยืด ยังยืดหยุ่น อา อือฮึ
ปราสาทเมืองต่ำที่ผู้หลักผู้ใหญ่สามารถมาจัดกิจกรรมในการรำบูชา
อือฮึ อ๋อ
พนมรุ้งประจำปี ซึ่งเข้ามาจัดในปราสาทได้เลย
ค่ะ เนี่ยจัด งานประจำปีตามประเพณี
ใช่
อืม
นะคะแล้วก็ปราสาทระแงงจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงโชว์ผ้าไหมอะไรต่างๆ
อ๋อ
ผ่านเหล่านี้
อืม
ซึ่งเหล่านี้เหมือนที่ข้าพเจ้าได้พูดกับท่านเมื่อตะกี้นั้นว่าเราต้องการ ความตายกับการฟื้นคืนใช่ไหมคะ
ค่ะๆค่ะ
ในยุคเมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ยโบราณสถานทุกที่เนี่ยคือตายด้าน
อืม ค่ะ
นะตายด้านแล้วก็ถูกการคุ้มครองจากรัฐเพื่อป้องกันคนที่เข้ามาประทุษร้ายหรือทำลาย
การทำลายนะ
แต่ทีนี้เมื่อมีการทำนุบำรุงสร้างขึ้นมาเป็นรูปร่างที่สวยงามปลอดภัยงดงาม แล้วก็เปิดหูเปิดตาประชาชนนะให้มันเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมา
อืม ค่ะ อือฮึ
แต่มันก็ไม่100%ทีนี้ความหมายของคำว่า 100% ของเราเนี่ย พูดไปแล้วว่าปราสาทพนมรุ้งก็ถือว่าเขาเริ่มฟื้นคืนชีพแล้วนะ
ค่ะ
เพราะเขามีกิจกรรมข้างในแล้วปราสาทระแงงเขาเริ่มมีกิจกรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ปราสาทพิมายเขาเริ่มมีกิจกรรม เดี๋ยวนี้แต่ละปราสาทเริ่มฟื้นคืนชีพ
อ๋อ
เพราะมันจะต้องนำประเพณีเหล่านี้ไปประกอบสร้างในชุดต้นกำเนิดของมัน
เป็นประเพณีประดิษฐ์
ใช่เป็นประเพณีประดิษฐ์
งานประจำปีต่างๆขึ้นมา
ในพื้นที่ของมัน ถ้าบวงสรวงจะไปบวงสรวงข้างนอกไม่ได้แหละเขา ที่ข้างในเขาเคยบวงสรวงข้างในเขาก็ต้องบวงสรวงข้างในอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มมาบวงสรวงข้างในได้
อ๋อ
เริ่มมาอะไรข้างในได้
อืม ค่ะ
เริ่มมีชีวิตขึ้นมาแล้วนะฮะอันนี้คือเริ่มปราสาทเนี่ยเริ่มมีชีวิตแล้วที่เรามองเห็นนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะโอเค ถ้าค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตอาจารย์ถ้างั้นดิฉันขออนุญาตลบ ความคิดตะกี้นะคะตอนแรกดิฉันนึกว่าไม่มีแต่พออาจารย์บรรยายอ๋อมันเริ่มมีแล้วมันเริ่มสร้างประเพณีมันเริ่มมีกิจกรรมที่มันจัดข้างในได้แล้วโอเคงั้นเชิญอาจารย์ต่อค่ะประมาณนั้น
อ่า มันเริ่มมีแล้ว ใช่ อ่า อ่าค่ะแต่ทีเนี้ยแต่ถ้ามีเนี่ยมันมีประมาณครึ่งครึ่งกลางๆมันไม่สุดจากการวิจัยของเราเนี่ยเราค้นพบว่าการฟื้นคืนชีพของโบราณสถานเนี่ยถ้าจะให้มันฟื้นคืนชีพจริงๆและให้มันเป็นเนื้อแท้ของมันจริงๆเนี่ย
อืม
มันจะต้องศึกษาไปจนถึงอัตลักษณ์และต้นกำเนิดของศาสนสถานแห่งนั้นๆด้วย
อืมฮึ อืมฮึ
อย่างเช่น ปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำ
อ่า อ่า
สิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาจากพระมหากษัตริย์และผู้ที่มีอำนาจในสมัยแต่ก่อน
อืม
และเคยประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะคะต่างๆตามฐานคติของฮินดู
อ่า อ่า
นะคะในพื้นที่ตรงนี้มันมีการประกอบการแสดงจริงมันมีแสงสีเสียงแสดงจริงแต่เราอย่าลืมว่าสถานที่นี้คือศาสนสถานเป็นสถานที่ในการบูชาเทพเจ้าแต่เนี้ยคนที่ยังมีการพวกเรายังมีการนับถือเทพเจ้ากันอยู่เรายังมีการบูชาเรายังมีการบนบานศาลกล่าวเรายังอยากต้องการที่จะไปสักการะบูชาโน่นนี่นั่นเพราะว่างานประจำปีน่ะมันมีชีวิตแค่ปีละหนึ่งครั้งที่มันหายใจได้
อืม อ่า ค่ะ ถูกต้อง
แต่ทีนี้การมีชีวิตของเราเนี่ยเราต้องการให้มันมีชีวิตน่ะ
100% ใช่ไหมคะ <laughs> ให้มันตื่นจริงๆ
ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน ให้มันตื่นจริงๆ 365วันเพราะเราไม่ใช่คนตายเราต้องหายใจทุกวันเข้าใจไหมคะ
อืม อ่าฮะค่ะค่ะ
แล้วทีนี้คนที่ขึ้นไปบนเขาพนมรุ้งเนี่ยเราต้องการที่จะไปกระทำพิธีกรรมในศาสนสถาน
ค่ะ
มันควรจะมีพราหมณ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รู้จักระเบียบพิธีกรรมการสวดจริงๆไม่ใช่พวกเราอุปโลกกันเองแต่มันมาจากพราหมณ์ศาสตร์ของเขาจริงๆ
อืม อ่า อ่า อืม
เพื่อที่จะให้คงไว้ซึ่งสถานที่แห่งนี้เพราะว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยแน่นอนแล้วว่าบางคนเขาศรัทธาเลื่อมใสต่อองค์พระศิวะอยู่เดิมเขาก็จะได้ประกอบพิธีกรรมมาบูชามาบวงสรวง
ค่ะ ก็ขออนุญาตอาจารย์ค่ะคือปกติเราไปกรุงเทพนะคะเราก็ไปไหว้วัดพระศรีมหาเทวีดิฉันก็ไปค่ะ
อ่า ใช่ประจำ
ก็ไม่แปลกอาจารย์ที่อาจารย์จะบอกว่าเออนี่ก็เป็นวัดฮินดูนะทำไมมันถึงทำอย่างนั้นไม่ได้แค่เอากิจกรรมมาลงแล้วให้มันเกิดการกระทำแบบจริงๆตามเนื้อแท้ของเขา
ใช่ อ่า อืม
อ่าเชิญค่ะอาจารย์
ฮินดูไป ฮินดูไปอยู่ที่